ดีครับ วันนี้จัดกันไปแล้วครับ รัวๆ ครับผม เลยครับผม ตั้งเต็มคาราเบลเลยครับผม จัดไป จัดไป ยาวๆ ยาวๆ ไปเลยครับผม ท่านใดสนใจหมูทุกคนในบ้านก็อย่าลืมครับผม จะโทรหรือจะทักแชทก็ได้ครับผม เลยครับผม เต็มคาราเบลไปเลยครับผม เลยครับ มีตั้งหมักน้ำผักชีวภาพกันครับผม เลยครับ เต็มคาราเบลไปเลยครับผม ท่านใดสนใจก็อย่าลืมครับ จะโทรหรือจะทักแชทก็ได้ครับผม อัดกันไปยาวๆ ไปเลย ติดต่อจองคิวมาได้ครับผม อย่าลืม อย่าลืมครับผม